สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปที่อะไรแล้วอะที่สามนะคะ ที่เราออกกล่อง <laughs> เขินอะยังเขินอยู่เลยขนาดคลิปที่3เนี่ย วันนี้เราจะมาทำ กระปุกอันนี้นะคะ อันนี้เป็นแอบข้าวนะคะ เป็นแอบข้าวนะคะ ข้าวเท่าฝ่ามือ นี่ใส่ข้าวพอกินไหมถามก่อน เราจะมาทำเหมือน รอบที่แล้วที่เราทำเคสอันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูได้เลยนะที่ลิงก์ตรงนี้นะ เดี๋ยว แล้วก็จะมาทำกระจกอันนี้ กระจกอันนี้มันขา มันอะไรอะด้ามจับมันหักนะ เราจะมาทำให้มันเป็นแบบนี้ หวานๆแหววๆน่ารัก โอเคงั้นเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็จะไม่เห็นหน้า ถ้าใครอยากเห็นหน้าก็ ฝากเม้นให้ด้วยนะ คลิปต่อไปจะมาทำอะไรดีนะ อาจจะเป็นยาดมหงไทยทุกคนเคยเห็นไหม จะทำเป็นแบบว่าเอา standee แบบนี้ standee แบบนี้ตั้งข้างบน นี่อากาเซ่ โอเค เริ่มทำเลยดีกว่ามัวแต่แพร่ม มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน อุปกรณ์ของเราก็จะมี นี่เขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์ตกแต่ง DIY ของเรานะคะ แล้วก็จะมีแหนบเอาไว้คีบเล็กๆนะคะ ติด นี่ แล้วก็ อันนี้นี่วัสดุ ของเราที่เราจะทำนะคะ แล้วก็กระจก แบบนี้นะคะ น่าจะมีแค่นี้แหละ อ้าวไม่ใช่ แล้วก็จะมีพวกวิปครีมนะคะ นี่ วิปครีมเหมือนเดิม แล้วก็ นี่ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าหัวบีบวิปครีมนะคะ ของนิวก็จะมีแบบแบนแล้วก็แบบกลม แบบนี้อันเล็กกับอันใหญ่ โอเคงั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเราต้องตัด หัวที่จะบีบก่อนนะ มันเป็นถุง แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ หัวบีบแบบไหนดีนะ ถ้าเป็นอันนี้เราเป็น หัวบีบกลมๆดีไหม แบบนี้ นี่ หรือแบนดี แบบแบนก็น่าสนใจนะ เอาแบบกลมดีกว่า อุ้ยเอาแบบแบนดีกว่า <laughs> อ่ะเราก็จะใส่หัวบีบแบบแบนเข้าไปนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ นี่ใส่ถุงแบบนี้ให้เป็นชั้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะบีบลงไปแบบนี้ นี่ ทำเซียมเหมือนเรียนมา จริงๆก็บีบไม่เป็นนะ จริงๆเราก็บีบไม่เป็นนะทุกคน แต่บีบไปก่อนงูปลาปลา มือสั่นอะ บีบเหมือนบีบหน้าเค้กเลย เค้กตอนนี้ก็จะ ขี้เหร่นิดนึงนะ <laughs> อุปกรณ์ของเรานะคะ ราคาและวัสดุที่ซื้อก็จะอยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคน สามารถไปซื้อตามกันได้ราคาไม่แพงเลย เดี๋ยวติดมันน่าจะสวยเองแหละ ติดวิปครีมมันน่าจะสวย มั้งนะ โอเคเสร็จแล้ว เราก็จะ เอาอันนี้มาติดกันดีกว่านะคะ อันนี้เราติดเป็นแนวหวานๆแบ๊วๆนะคะ เรซินของเราเหลือไม่เยอะแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าเรซิน DIY ไหมนะ เอาหวานๆนะคะ อันแรกจะเป็น อันนี้ดีกว่าดอกไม้ น่ารักอ่ะ บ้องแบวมาก อันต่อไปเป็น My Melody ดีกว่า ทำไมขี้ไม่ขึ้น น้องไม่อยากไป อ่ะเอามือจับเลย น้อง My Me แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้ดีกว่า อันนี้น่ารักมากเลย ติดอันเล็กอันน้อยค่อยทีหลังดีกว่า ต่อไป เอาเป็น อะไรดีเนี่ย <laughs> อ่ะ โอริโอ โอริโอ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้องหมาใช่ไหม อันนี้พักไว้ก่อนนะ รอจนน้องแห้ง เดี๋ยวน้องแห้งเองนะทุกคน เราไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ สำหรับเราทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงน่าจะแห้งแล้วมั้ง นี่เสร็จแล้วผลงานอันนี้ ไปต่อนะคะ ต่อไปอันนี้ อันนี้ต้องปิดกระจกไหมอะไม่ต้องปิดก็ได้ เขาก็รู้หมด <laughs> ต่อไปอันนี้เราใช้สีม่วงดีกว่า สีม่วงนะคะ อ่ะ เริ่มแรกนะคะ แล้วก็บีบเหมือนกัน เหมือนกาวมันแข็งแล้ว กาวอันนี้ซื้อมาใช้นานแล้วเนี่ย น้องน่ารักไหมทุกคน ถ้าสมมติว่าเราทำเลอะสามารถแบบ เอากระดาษทิชชู่เช็ดได้เลยนะทุกคน แล้วมันก็ยังไม่แห้งไง มันก็เลยทำง่าย น่ารักกิ๊บเก๋ โอเค เก็บอุปกรณ์กันดีกว่า เอาไหนอันไหนก่อนดี เอานี้ดีกว่า นี่ ปกปิดความหัก <laughs> ฟิลเหมือนกระจกวิเศษเลยอะ เราก็จะใช้อันนี้อย่างประหยัด เพราะน้องเหลือน้อยมาก ขนาดประหยัดแล้วนะเนี่ย น่ารักเก๋กูดมาก เสร็จแล้วนะคะสองชิ้น นี่อ่ะ ใครชอบชิ้นไหนบ้างคะ รู้สึกว่าชิ้นนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าชิ้นนี้ ชิ้นนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน ขนาดเราไม่ตั้งใจบีบนะเนี่ย อันนี้ตั้งใจ อันนี้ไม่ตั้งใจ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ สามารถ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันได้นะ แล้วก็น้องอันนี้ใช้งานได้จริงนะทุกคน แต่ต้องรอแห้งก่อนอะ เราจะเก็บไว้ใส่เหรียญ แบบนี้อ่ะ ใส่ดูเลย ใส่เหรียญ นี่น่ารักไหม กระปุกใส่เหรียญนะคะ ใส่แบงก์ก็ได้นะ น่ารักมากเลยอ่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ แล้วก็ ถ้าอยากดูงาน DIY แบบนี้อีกสามารถเม้นบอกเราได้เลยนะ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย